ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนมาชมนี่ครับวิธีเซตตั้งเวลานาฬิกา Casio อันอ่า ยี่ห้ออ่ารุ่นนี้ฮะฟูฟู ฟูตู Futurist อ่านอ่านออกเสียงใช่งี้เปล่าไม่รู้นะฮะ แอล เอ คิว สองพัน ดี นะครับ ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ไม่ค่อยเจอบ่อยๆนะครับก็พอดีเจอมาก็จะ สาธิตวิธีเซตตั้งเวลา พอเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็นี้เราจะเซตตั้งเวลาตัวเลขก่อนนะครับ เซตเข็มกับเซตเลขคนละคนละชุดกันนะครับ ตัวนี้ นี่เราเลือกเลือกเลือกถ้าอยู่โหมดนี้ตัวนี้คือเลือกโหมดนะครับโหมดตั้งอะไรนะครับเนี่ยตั้งเวลาตั้งเซตตั้งตรงนี้เลือกนะครับ เราเลือกเลือกจะจะตั้งอะไรเราก็ก็กด ตัวล่างขวานี่ครับแช่ไว้นะครับ ตัวนี้จะกระพริบให้เลือกเมืองก่อนครับเลือกเมืองที่เราที่เราอยู่นะครับ เมืองที่เราอยู่ตอนนี้เราอยู่แบงคอก แล้วก็ search ไปหาเรื่อยๆกดไปเรื่อยครับ ตัวนี้จะไม่มีปุ่มถอยหลังนะครับเดินหน้าอย่างเดียว นี่ บี เค เค เอ้ยตัวนี้เจอ บี เค เค นี่ฮะนี่แหละครับ กรุงเทพนะครับ กดได้ปั๊บเราก็จะกด ตัว ตัวนี้ย้ายนะครับ มาตัวนี้ย้าย ซ้ายล่างนี่ตัวเป็นตัวย้ายนะครับตัวนี้เป็นเลือกย้ายโหมดย้าย กดเอาตัวนี้เรากดข้ามไปครับกดข้ามไปเป็นจะเลือกเลือกชั่วโมง เลือกชั่วโมงยี่สิบสี่สิบสองเราเลือกเอานะครับเลือกได้แล้วเราก็กดตัวนี้ย้ายหลักไป นี่ฮะ ตั้งวิ วิไม่ตั้งนะฮะตั้งชั่วโมง เราก็ตั้งไปครับ เป็นเวลาไหนเรากดตั้งชั่วโมงก่อนนะครับ ตอนนี้เราเป็นบ่าย สองโมงนะครับของผมบ่ายสองโมง อ่าตอนนี้เป็น เรากดตามตั้งเวลาไปนะครับ กดเลยนะครับเลยอันนี้กด ไม่ได้ดิ นี่กดตัวตั้งเวลา ตัวนี้ไม่มีปุ่มถอยหลังนะครับกดเดินหน้าได้อย่างเดียว กดไปให้เรา ย้ายหลักนะครับ นี่ปีนะครับเป็นปีนี่ ถอยหลังไม่มี นี้กดเลยตัวเลยเลข กดเลยไปเราทำยังไง เราก็กดตอนนี้ตั้งปี นะครับ ปีคริสตศักราชสองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ได้เสร็จปั๊บเราก็กด ซ้ายล่างนะครับ มันเป็นเดือนนะครับ กดแล้วก็กด ขวาบนนะครับนี่เพิ่ม เดือนสิบวันที่ยี่สิบสี่ถูกต้องนะครับ ได้แล้วกด ตรงแล้วนะครับนี่เรากดเช็คอีกทีว่าเรา ตั้งตรงทุกอย่างหรือยังนะครับ อันนี้สิบสามตัวนี้เป็น รู้สึกว่าเจ็ดสิบสี่แล้วนะครับอ่าเซต เมื่อเราเมื่อเราได้ตั้งเวลาได้แล้วเช็คเรียบร้อยเราก็กดตัวนี้นะครับกดล่าง ขวาล่างซ้ำครับจึ๊บเดียวเนี่ยหยุดแสดงว่าตัวนี้ เซตตัวเลขได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็รอรอให้ เข็มไปหยุดนะครับเราก็จะเซตตั้ง ตั้งเข็มนะครับ ตอนนี้เข็มกำลังรันอยู่ นี่แล้วก็เมื่อเมื่อเราเมื่อเข็มหยุดแล้วเราก็จะมาตั้งเซตเราตั้งเข็มกันนะครับให้กดตัวนี้ ซ้ายล่างนะครับให้กดหาไปไปที่โหมด H set นี่ครับพอได้ H set ปั๊บเราก็กด ขวาล่างแช่ไว้นะครับจะมีไฟนะครับปุ่มนี้ปุ่มไฟให้เลขกระพริบปั๊บเราก็จะกดตรงนี้ตั้งเข็มนะครับ เนี่ยกดให้เข็มวิ่งไปเลยครับเอาให้ตรงตรงตัวเลขนะครับเวลาตั้งให้ตรงเลย ทีนี้กดกดตั้งเข็มให้ตรงตัวเลขไปเลยครับ ให้เวลาเท่ากันเลย กดแช่ไปเลยนะครับ สองโมงห้าสิบสาม พอใกล้พอใกล้ๆถึงเราก็จะกดทีละนิดนะครับ เราจะกดแช่ยาวไม่ได้เดี๋ยวเลยนะครับ ทีนี้ถอยหน้าเดินถอยไม่ได้ครับมันจะกดเดินหน้าอย่างเดียว เรียบร้อยแล้วพอเรียบร้อยแล้วกด แค่นี้ครับ จนแล้วครับ ครับ พอได้กดตั้งเสร็จปั๊บให้กดซ้ายล่างนะครับทีเดียวก็กลับมาสู่โหมดปกติใช้ได้แล้วครับ นี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งเวลาเซตตั้งเวลา Casio Futurist นะครับ ใช่อ่านนี้หรือเปล่าครับผม ผมก็ นี่ฮะ Casio อ่าเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ